บทสวดมนต์ยามเช้าไม่ได้ทำให้ใจนิ่ง จมูกยังรับกลิ่นได้ดี ข้าพเจ้าไม่รักแมวและหมา เช่นกัน ข้าพเจ้าก็ไม่ได้เกลียดหมาและแมว เพื่อนบ้านหลายคนทำงานนอกบ้าน ไปเช้ากลับเย็น แน่นอน เพื่อนจะได้กลิ่นของเสียจากแมวไม่มาก แต่ข้าพเจ้าทำงานที่บ้านทั้งวัน ดมกลิ่นของเสียจากแมวและหมา เสียจิตมาก พยายามทำลายกลิ่นและป้องกัน ด้วยการโรยลูกเหม็น พริกไทย น้ำส้มสายชู ได้ผลดี แมวไม่มาเพราะฉุน กลายเป็นข้าพเจ้า นั่งดมกลิ่นลูกเหม็นแทน เพราะโรยไว้ตรงจุดที่แมวมาขับถ่ายไว้ วิธีพวกนี้ใช้ได้แค่ช่วงแรก เมื่อกลิ่นเหล่านั้นหมดไป แมวก็มาใหม่ วันไหนอากาศชื้นฝนตกริน เช่นเช้านี้ ดูเหมือนว่าอากาศดีมาก แต่ตื่นมาไม่ได้สดชื่นเหมือนอากาศ เพราะเมื่อเปิดประตูและหน้าต่าง กลิ่นของเสียของแมวที่มาขับถ่ายไว้เมื่อคืน ลอยมาปะทะจมูกข้าพเจ้าเต็มๆ หมดกัน อากาศปลายฝนต้นหนาว